อัดใหม่อัดใหม่ก่อนกวาดคลิปยาวเฉย โอเคโอเค
ถ้าเราวิวหลุดก็ให้ต่อเล่นไปถ้าเราวิว
อืม
เอาต่อไปไหน
สนุกจริงๆเลยว่ะสปิน สปินสนุกจริงๆเลยนะ
ชีละ
เอ้ยแบนดีๆแบนดีๆแบนดีๆไม่
เอเลนดอร์เอเลนดอร์เอเลนดอร์เฮ้ยเอเลนดอร์
แฟนไอแลนดอร์
เออ ให้เราวิวหลุดให้เราวิวหลุด ให้เราวิวให้เราวิวให้ต่อเล่น
แต่กูแต่ฝั่งเราต้องได้เลือกก่อนถ้าฝั่งตรงข้ามได้เลือกก่อนก็คือมันก็ได้เล่นนะ
ไม่ฝั่งตรงข้ามได้เลือกก่อน แบลาวิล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 เต่าแบลาวิลมันได้เลือกฝั่งตรงข้ามได้เลือก
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้เหี้ยคนห้ามันตายยังเนี่ย
ว่าแล้ว
เคลียร์แล้ว
หลุด
เออ
ลาวิลหลุด
ถ้ามันไม่เลือกเนี่ยไอต่อก็
เฮ้ยมึงอย่าเออดิมึงรีบเลือกที่ฝั่งนู้นอ่ะโอ้โหย
ไม่กูบอก
เฮ้ย
เชื่อไม่ได้
อ้าว
เชื่อไม่ได้แฮะ
ทำไมดวงซวยอย่างเงี้ย
ก็กูบอกแล้วไม่เชื่อกูเอง
เอ้ยจะว่าไป
ไปดูคนห้า
เล่นอะไรดีวะเอาจะเล่นไบโออะ
กูไม่เล่นแทงแล้ว
ไม่
เอาไป แล้วกูเล่นนี่อะไรดีขอมาดิขอมาดิเร็วๆกูคิดไม่ออกแล้วจะเลือกอะไรขอมา
กูไม่เล่นแทง
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ
ไม่รู้จะเล่นอะไรเดอะแฟต
แฟด
เดอะแฟตต้องหาตัวล็อก
ได้เวลาน้องอ้วนต้องไปหลอยป้อมแล้ว อุ้ยมาหลอกอย่างเท่อะ
มาล็อก มาล็อก
สลัก
สกินสมัยนู้นนะแต่เท่ดี
มาเชีย
เหลืออะไรให้เล่นนะเหลือแท้งมาเดี๋ยวกูเล่นแท้งให้แล้วกัน
ลีลา ให้เต่าป่าเลยเหรอ
ป่า
เออให้เต่าป่ามั่ง
กูล็อกซี่ยัดเค ฟาร์มไม่ไหว ใครฟาร์มมาลิง
ลิงอะไรลิงอ่ะ
จะเล่นคิวเลนก็กลัวไม่ไหวเพราะกูไม่ได้
ช่ำ
ไหวปะคิวเลนไหวปะเฮ้ยลิกเตอร์เซฟิตโอ้เซฟิต
กูว่าเอาตัว อื่นดีกว่าไหม
ฟิตล้วง
ซานิดอะไรเงี้ย
ตัวอะไรนะ
ซานิดอะไรเงี้ย
ตอนนี้กูไม่แรงตอนนี้ไม่แรง
แล้วตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่แรงอะ
มึงไอ้เหี้ยมา
แบทแมนคิกแนกอะช่วงอะ
เออด้วงด้วงใช่ด้วง
แน่ใจอะ
ไม่รู้อ่ะมันก็ไม่น่ามีตัวอะไร work แล้วนะ มีแบทแมนก็น่าสนใจดี
อะไร เจอเซฟิตกับวูคองอ่ะ
เออ แพ้อย่ามาด่านะ
เฮ้ยซาวนี้จะแก้ได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนฟาร์มลิงน่าจะฟาร์ม
ยิงตามแน่นอน
มันคงไม่เอาลิงมาเสี่ยงแล้วจะ offlane อ่ะเพราะถ้าลิง offlane มันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่า
โดซูก้าตบอะ
รู้สึกค่าตก
เออเดินสุก้าตก
แต่สีภัยมันก็ถึกอยู่นะ
ไอ้หน้า
มียูโร่ด้วยนี่ตันแล้วนะ
ไอ้หน้าหี
ชื่ออย่างได้
บนอ่ะ ไอติมมา
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปซื้อติมให้
แม่ไอติมมา
อย่าพึ่งไปซื้อติมให้น้องหมากินเล่นกันก่อน
ไม่ให้กิน
มาให้กิน
กินน้ำแข็งแทน
ให้มันกินแล้วมัน
ไม่ต้องมาร้องเลย ไม่ต้องมาร้อง
กูสงสารว่ะ
มาเดินดีกว่านะ ลิงอ่ะลิงใช่ไหมได้
กูอยากรู้ว่าถ้าเราใช้เซต item เก่าอะใน ก่อนที่แบบว่าเคยเป็น
Food now,
meta นะของซูก้ามันจะ
battle later.
work ปะวะ
ไม่รู้ไม่เคยลอง
อืม
อ่ะกูเล่นลองเล่น meta เก่าเป็นลองกินรถอันแรกอะแล้วก็รองเท้าแล้วก็ spear
อย่างนั้นกูจะออกให้เซลฟิสกู อันนั้นน่ะแจ่มเลย
มาไป โอเคเดวิล
Well met, friend.
ไม่ต้องร้องไม่ให้กิน
เอา carry กูมันยืนทำอะไรวะนะมันจิบไอติมอยู่วะนะ
ตายแล้วมึงตัวยิงด้วยน่ะ
เหมือนกูไอ้อะรอกูได้ขีดก่อนรู้เลย
โอเคเซตฟิตต่อแล้ว
มึงเคยเปล่าตาย หาครับป้อมมา
เออเดี๋ยวแฟดมาเดี๋ยวแฟดมา
เอ้ย carry กูเดินแล้วแต่มันเดินไปล่างเฉยเลย
อุ้ยกูตาย
ออกก็ดิ
คีบันอายอ่อนเบาจูม
ไวโอออกแน่เลย
มา กูขวิดมึงเข้าป้อมก่อนแล้วกันนะมาหลอด
carry
เอ้ยไวโอ
บนครับ carry carry ครับไปบนครับ หึ
วีล่าเขาเปิดไมค์อยู่
อืมโดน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 
กูว่าใช่ว่ะเต๋ากูว่าออกว่ะ
Never stray from the path to enlightenment.
บินได้ปะบินได้ปะ
เอาไงดีล่ะทีนี้
บินได้ปะ
ไปเลยกุจี
โอ้โหมีการสคิวเลยเฟิร์มหิวไปไหนเนี่ย
กูหิวดิแม่ง
อยู่เป็น
ได้กู first blood กูต้องเอาคืนดิ โก้
โกเลน
เฮ้ย
เล่นโก้เล่นบน
บนอ๋อเพื่อนกันเพื่อนกัน เขาเปิดใหม่ดูเลือดดูเลือดตาย <laughs> อย่างโง่อะ
อย่างเอออย่างเออไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
ไปซื้อติมมา
I can't fight on an empty stomach.
แม่งเอ้ยกูตาย
แม่ยายซื้อติมแล้ว
And a pushback!
เอ้า
จะแฟดมั้ง
แต่แม่งห้าว
นี่ลาวิว
ให้มึงเออ ให้มึงเอออะไรเนี่ย
เฮ้ยบอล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 
บนกูจะแตกแล้วไม่จ่าแตกแล้วไอ้เหี้ย
แพ้
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวช่วย
แพ้ตอนนี้แพ้แน่นอน
Shoot. Did I turn off the stove?
เว้ย
ไปแล้ว เดอะแฟดมาโอ
ไม่นะโอ้ยโด้นรวบโอ้ยกูโดนรวบอ้า
เดินรอบ
ลาวิวไปไหนลาวิวอ่ะ
เอ้ยมันขึ้นกลางแล้วว่ะมันขึ้นตรงกับสารกลางว่ะ
เอ้ยนี่เลยอีกตัวก็ได้อีกตัวก็ได้
ตายซะสัส
Food now.
กลางเข้าแล้วจ้า
กูเมีย
Battle.
นตีพอดี
ไวโอทำอะไรอ่ะ
อุ้ย อีกตัวเต้าสวย เก็บไป สามเลย
Double kill triple kill
เอ้ยเอามังกรต่อได้ปะเอามังกรต่อได้มาเดี๋ยวกูล่อบูคองให้มัน
แน่นอนเฮ้ยลิงมา
เออมันไม่สนเรามันไม่สนเราเราก็ไม่สนมัน มันทำอะไรวะ
Well met, friend.
เฮ้ยแครี่ทำไรวะ
ด่าแล้ว
ไอ้เหี้ยถามจริง
แม่งปอกมะละกออยู่เนี่ย
เดี๋ยวออก บอกมะละกอ เฮ้ยเอาแฟดได้ปะเอาแฟดได้ปะ
เอ้ยเอากะเอาล่างดีกว่าล่างเลือดโลนะไม่โลแล้วมั้งเต็มอะไรเงี้ยเลือดอ่ะ
เราวิวบนเราวิวบนเรา
ในเมื่อกูต้องยืนเลนบนคนเดียวกูขอไม่อยู่เลนบนและไปดีกว่า
เนี่ยมันยืนเอ๋ออยู่นี่เปิดไมค์เล่นดี
เออ
I can't fight on an empty stomach.
เนี่ยเราวิวกลางมาเรา
นั่นเลยไวโอทำอะไรวะอยากรู้เหมือนกัน
โอ้
ฆ่ามันฆ่ามัน
โดนโดนอุ้ยลิงลิง
ช่วยกูด้วยเต้า
ไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้กูว่าตาย
เออ
ไวโอทำอะไรอ่ะถามไวโอทำอะไร
Did I turn off the stove?
เฮ็ด <laughs>
โอ้ยบักห้านี่มึงยืนทำยัง
เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยคอยแน่ซอยคอยแน่
ยืนปอกมะละกออยู่วะเนี่ย
ซอยคอยแน
กู
่
ไม่ได้ไปกรอกน้ำแน่เลยวะ ฆ่ามันเต้า
มันเป็นอมตะไม่อมตะถอยก่อน
ชิป
อุ้ยโดนอุ้ยโดนมาหลอด
เจอฟิตโดดฟิตโดด
เออกูขัดมาหลอดก่อนเดี๋ยวแม่งโดด วันนี้เหมือนคนมาบ้านเยอะดีนะเนี่ย
Awatano Joimem, Shol Shamong Ni Wangi.
กู
ทำไร
ไอ้เหี้ยไม่รู้จักเขาเสียงไปเรียกชื่อเล่นของเขาอีก
โกนะโกนะ
<laughs> เอ้าก็เขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ
เพื่อนกันไง
ช่วยกูด้วย กูตายแล้วไอ้
ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน
ไม่ต้องแดก
ไม่ต้องซื้อเลย กูเข้าแล้ว นี่
โอเคไอ้เคโก้กูได้คิวอ่ะ
Never stray from the path to
โก้ เล่นดีโก้
อุ้ย
enlightenment.
สตันกูทำไมเนี่ย
ระวัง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 เซฟิตมาแล้วเต๋า
โอ้เล่นไม่ดีออกเถอะเชื่อกู
เต๋าเต๋าลองเซฟิตเต๋าลองเซฟิต
เฮ้ย
กูกลัวอยู่
เต่ากูยื้อให้อยู่ รีบหนีเลยรีบหนีเลย
ชิบหายแล้วมันโดดมาวิ่ง
โอเคกูเดินป้อมให้แล้วกัน
เออวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวกวิ่งวก
Well met, friend.
โอ้ย
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
damage ไอเต๋าแรงเวอร์มากเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นน่าจะพอไหว
โอ้ไม่มีใครบอกมานี่แล้วไม่มีใครบอกเลย
เยอะแยะเยอะแยะเฟิร์สกูกำลังลงไป
ดันป้อมดันป้อมไอ้โง่ลิงมา อุ้ยเฮียเราวิวก็มา
เอ้ยตะเอ้ยเฟิร์สมึงมีตูดเปล่ามีตูด
ช่วยด้วยช่วย
ไม่มีไม่มีตูดไม่มี
ทิ่มเปล่า
ด้วย
ตูดไม่มีตูดไม่มีตูด
ช่วยด้วยมาเต็มเลยช่วยด้วยมาหลอดก็
ไม่โดนใครเลยว่ะ
มาหลอดโดด
สวย
แตก ฆ่าแม่งสิเออ
ตาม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 วิ่งตามวิ่งตาม
โอ้ไอ
ลิงกลาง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 เต๋าเต๋าเต๋า
เหี้ยนี่โอ้โห ไอเต๋าโดนมาไปฆ่าแฟดก่อนก็ได้
เต๋าเต๋าเต๋า เต๋าลิงตันแล้วเต๋าลิงตันแล้วเต๋าลิงตันแล้วจ้า
แฟด
I'll just
เต๋าเต๋ามาลิสวย
โดนโดนโดน
นี่ไง
มาเราต่อได้มาเราต่อได้ไอเต๋าแรงพอแต่ไอเหี้ยนี่ไม่เอาแล้ว
บางบางไอ้เหี้ยบางตาย
แล้ววิ่งมาฟรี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 มาบอกแล้ว
โหตายเลย
ไปแล้วไม่ได้ฆ่ากูไอ้โง่ โอ้ไอสัตว์ยังจะมาอีก แม่ง
ไอโอ้เอ้ยมึง
ไอโก้ ไอโก้
บักโก้บักโก้บักโก้ไม่ต้องมาแย่งกูฟาร์มไอ้บักโก้
Back for more sparring.
มึงจะมาแย่งกูฟาร์มทำไม
โก้เล่นดีๆเลย
เอ้ยไม่เล่นเลน
โกเอ้ยมึงเล่นดีๆหน่อยโก้เอ้ยโก้ไอโก้เอ้ยโก้
ไอ้เหี้ยโดนเวทไอ้ต่อไปกันเร็วไอ้เหี้ย
กูโอ้แม่งตีก่อนละ
อู้บัฟฟ้า มาเดี๋ยวอุ้ยมันเล่นนักเกม
Did I turn off
นี่แม่งอยู่นี่เต่าแม่งอยู่นี่ เต่ากูขุดหลุมฝังมันให้แล้วรีบมารีบมาเต่ารีบมา
ไม่รีบ
ฆ่ามันเต่า อ่า
ไม่ไหว
กูแตก
เอาให้แล้วเอา
เออนั่นแหละสวยแล้วมึงหนีได้ไหม
อุ้ยเหี้ยเต็มเลยเต็มเลย
อันตีจะมาแล้วนี่เออไม่ทัน
เอ็กซ์คิวไอ้เหี้ย โคตรเกลียดเลย
โคตรเกลียดเลยว่ะ
Food now. Battle later.
ชิรูมิเดะ ยังไงดีวะโอ้ลิงลิงข้างลิงเข้าข้าง
โอ้โก้ โก้
บักโก้เฮียชีบักโก้
โก้ฟาร์มไอโก้ไอโก้เอ้ยไอโก้ ไอโก้ตะลือตกบ้านแล้วไอโก้
โก้กันบอล กันบอลไม่ต้องตีคีบ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับตาเรือแล้วไปโอมไม่ใช่เหรอวะ
โก้
นี่ไมโก้อะ
บักโก้เขาฟังภาษาคนรู้เรื่อง
กูว่าเขาไปเรียนหรือเปล่า
กด execute ไม่ทันอ่ะ
มากินมาแล้ว
มายิง
จะแฟดจะ
กด execute ไม่ทัน
ยิ่งกว่านั้น
วิ่ง
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ยิ่งกว่านั้นเราจะแพ้แล้วใช่ไหมเพื่อน บอกทันที
อุ้ยโดนโดนโดนกูบอกเลยกูการันตีกูได้คิวแล้ว
ตายตายแน่นอนตายตายตายการันตีว่าตายบอกแล้วการันตีว่าตาย
กูได้สองตัวเอ้ยกู
ไปต่อ triple kill ดิ
เฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่มันคิว นี่มันคิวกูไอ้นี่มันคิว
ต่อ
ตาย
กู
โอ้ไม่น่าเล่น มึงไม่น่าเล่นกันอะไม่น่าเล่นเสียเวลา
For more sparring.
มาหลอดมาหลอด
เสียเวลาเปล่าไอ้อะ
เสียเวลาเอาลิงเดอะแฟตมาเฮ้ยมันโดน
ไอ้เหี้ย นี่มันคิว
เนี่ยเดี๋ยวลิงกลับมาจะโหดขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ย เขาบอกว่าชาวไซย่าที่เราไปจะโหดแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
ช่วยด้วย
อ่ะกูมาช่วยแล้วอ่ะ มาดิแฟดมาดิแฟด
เอ้ยกูรู้สูตรโกงชาวไซยาแล้วเว้ย
ยังไงวะ
มึ
บักโก้
งไปให้เพื่อนถ้ามึงเป็นชาวไซยามึงไปให้เพื่อนเกือบฆ่ามึงแล้วมึงก็นอน แล้วก็รักษาแล้วก็ตื่นแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยสูตรโกงชาวไซยาไอ้
ไอ้เพื่อนฆ่า
มาหมดเกลี้ยงเลย
โอ้เกือบได้ที่บัญคิวแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
Never
เขา
อย่าเออ
stray from the
บอกเอามังกรเขาบอก
อย่าเอออย่าเออเอ้ยเมาส์เอ้ยเมาส์
path to enlightenment.
ไอ้โก้
เมาส์เออ
โก้
เฮ้ยเห่าทำไมมานี่
นูน่านูน่าเห่าอะ
หมาหาอะไรชื่อหนูไอ้มีที่ไหน
เต่าไอ้เต่า
เอ้ยวูคองนี่วูคองวูคองเจ้ากูวูคองเจ้า
Shoot.
กู
Did I turn?
กูอ่ะ
มาดิ
หมามันเห่าเข้าคลิปกูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮียกูตายเนี่ย
ไม่น่าท้าเลยว่ะโทษ
ต่อไอต่อเอาดิ
มาโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยมึงจะหนีอยู่ได้ทุกจะหนีอยู่ได้ทุกเคสเลยไงวะกูไปแล้ว โดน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 เนี่ยโดนโดนโดน
โดดมากูโดดกลับนะแต่กูเกรงใจ
เอาได้คิวเฉยเอา
ว่า
I can't fight on an empty stomach.
ระเบิดเวลาอู้
ไอต่อออกเท้าวันนั้นเหรอ
กูเอามายืนโง่ๆทีมนู้นมันก็มีแค่เดอะแฟตนั่นแหละเดี๋ยวกูก็ออกทอยมา
อะไรถอย
กันเวท
เดือดทอยเดือดทอยของเล่นของเล่น
วงชื่อวง คุย
บัก
ทอยทอย
โก้จะมาแย่งกูฟาร์มทำไมเนี่ยบักโก้อะ
ก็บักโก้มันเป็นบักโง่ไปแล้วอ่ะ
เอาไอ้หา โก้
Well met, friend.
ไม่โก้แล้วตอนนี้โง่แล้วเนี่ย
โง่ <laughs> ไม่โก้เลยโง่แทน
เขาบอกเอาป้อมกลางเขาบอกเอาป้อมกลาง
เอาเดี๋ยวดิ
เฮ้ย
โดนลิงฟาดแน่โดนลิงฟาด
เฮ้ยลิงมาลิงมา
โดนลิงฟาดแน่โก้ขอเลย
เอาโก้
โก้ทำไมตายโง่จังเลยโก้บอกแล้วไม่เชื่อ
อื
พอลิงพอลิงพอลิง
ลิงอยู่ไหน ห้าวห้าวห้าวยัดแม่ไอ้เหี้ยโดนฟาดทีตายเลยเย่กูเก็บคิวลิงได้สำเร็จ
ชิวลิน
เฮ้ย
อืม
เอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อน
ลาวิลาวิ
อุ้ยหลบได้
เอาลาวิให้เอาลาวิให้ล่อมัน
เพื่อนตายแล้วเพื่อน
ได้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 
เพื่อนเพื่อนตายแล้วเพื่อน
กูขวิดมันมาให้แล้ว
ต่อออกมาต่อออกมา
ไอ้ เหี้ยนิ้วหลุดเมื่อกี้นิ้วหลุดหน้าจอ
ห้ามนิ้วดูจากมือ
เออนิ้วไอ้สัตว์แล้วกูจะเล่นเกมยังไง
เฮีย อันติ
นิ้วหลุดต่อนิ้วหลุด
Shoot. Did I turn off the stove?
มึงบอกว่านิ้วมึงมือมึงลื่นยังดีกว่าเลยเชี่ยนิ้วหลุด นิ้วหลุด
เออ ก็นิ้วมันหลุดจากหน้าจอเลยเว้ยเมื่อกี้กู แม่งนิ้วหลุดเลย
มึงบอกว่ามือมึงลื่นมากกว่าจะดีกว่าเยอะเลยความหมายมันจะดีกว่าเยอะเลยอย่านิ้วหลุดเนี่ย
ก็กู อยากพูดนิ้วหลุดแต่คนจะได้เข้าใจ
Food now. Battle later.
<laughs>
มันเอามังกรอยู่
กูเล่น
อุ้ยเฮียลิงลิงลิง
เซเทมเก่าของซูก้า
ลิง
เริ่มละเริ่มไม่ใช่เรื่องแล้วเริ่มไม่ใช่เรื่อง
ไอโก้เริ่มแจกแล้วไอโก้เริ่มแจกแล้วไอโก้เริ่มแจกแล้ว
เฮ้ยไปดู
ว่ามันไม่เริ่มนะว่ามันไม่เริ่มนะมันตายแค่สองตัวเอง
มันเละมันเละตั้งแต่เริ่มมันนะเพื่อน
โก้
โอ้อ้า ไปแล้วอ่ะอมตายแล้วอ่ะ ปล่อยมือเลย
บักโก้ถอยบักโก้
มันเละตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย ไม่มันเละตั้งแต่เริ่มแล้วต่างหาก
มันเละตั้งแต่เลือกตัวแล้วกูบอกแล้วไอ้เบนแล้วไม่เชื่อกู
กูสาโชว์ฝีมือ
Never stray from the path to enlightenment.
เต๋าคิวเลนมาเลยเต๋า
เดอะแฟตมันออกแหล่งมัน เดอะแฟตออก
เต๋าคิวเลนมาเลยคิวเลนอะ
คุยอยู่เลน
แพ้เด็ก ก็รู้ว่าคิวเลนกูกากใช่
ก็กากไงกูถึงไม่เอามา
ไว ชาร์จ
I can't fight on an empty stomach.
ก็อย่าง กากอะล่อไป 30กว่าคิวไว้
เลดเกมไม่ต้องมาพูดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันโดนมันโดน นี่
สีไพ่จะหนี
เราวิว
นี่
กูเหรอ
กับเดอะแฟต
เอาลาวอยเอาราวิวราวิวนี่
เดอะแฟตจะ
สัตว์ไม่โดนใครเลยเว้ย ฆ่ามัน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 ลาวิวจ้า
โอ้โหเหี้ยลิงนี่ก็ทุบจัง
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกูขอฆ่าลาวิวกัน ไอ้เหี้ยโก้
บักโก้บักโก้บักโก้เชียร์
ลิงมาลิงมา
บักโก้บัฟฟ้ากู ไอ้บักโก้
Food now,
มึงเกิดอีกตั้ง ประมาณ
battle later.
20กว่าวิไอ้เหี้ยอีกนานเลยอะ
เอ้ยบัฟฟ้ากู
ฟ้าฟ้ามันเกิดประมาณ1 นาทีครึ่งป่าวะ
เข้าใจมึงเก่งก่อนนะบัฟฟ้า
ปล่อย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 
ก็บอกบักโก้มันตีไป
ปล่อย ปักโก้มึงร้ายคนนะปักโก้
ต้องล้านหมด ต่อมาแล้ว
Shoot. Did I turn off the stove?
ไอ้เหี้ยนึกว่าต้องเข้า RV ใหม่ซะแล้วแม่ง
เขาบอก
And a pushback!
เขาบอกหมด
ผู้หญิง
บอกว่าอะไรโก้เลิกโง่ได้
Never stray from the path to
แล้วไอ้สัส
แล้วก็เอาดาร์ก
enlightenment.
ลาวิวมันอยู่แถวนั้นเดี๋ยวกูไปเปิดแมปให้รออยู่นั่นแหละ นั่นไงสองตัว
สามตัวตรงกลางตรงกลางหนึ่งตรงกลางหนึ่ง
ยูเซฟิต
โอเคโอเค เดี๋ยวตอนนี้
เดอะแฟต
ปัญหามันอยู่ที่ว่าต้องมาลอดมันจะเข้ามาอีกไม่ช้า
I can't fight on
ยังไงมันโดดแล้ว
ล้านกูอีกแกกู
ลิงมาลิง
วง
ล้านกูอีกแก
มาลิง
โอ้กูตายโอ้กูตายเอ้าไม่ตายว่ะเอาไม่ตายว่ะ
เออรอดรอดมึงใส่หลวงปู่เข็ม
กันให้อยู่กูกันให้
หลวงปู่เข็ม
มึงใส่หลวงปู่เข็มเนี่ยเปิด
แม่ไม่ปูเค็มมากูกันให้อีมัน
เออ อืม
ใช่หรือเปล่า
เออแล้วกูก็โดด
มีคน มีคนกดฮิวให้กูก็ไม่มีฮิวด้วย
กูก็ได้
แล้วกูรอดได้ไงวะ
ก็กูบอกแล้วมึงใส่หลวงปู่เข็ม
ไม่
โอ้ไอเวน
Now, battle later.
ไอ้เหี้ยโป้ย
แล้วกูกลับแล้ว
กูกลับใครกู
เสร็จแล้วกดนวด
อ๋อ
มังกรเต๋า
มังกร
เปิดดิเปิดดิเปิด
ไปเดิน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 
ไข่ มันก็ตี
เก็บไข่รีบเก็บไข่แล้วก็รีบไปเติมเลือดด้วย
เก็บไม่ได้เอา
กูก็ออกให้มึงแล้วนะ
ทำไมจะเก็บไม่ได้
Well met, friend.
ถ้าเกมเก็บไข่ไม่ได้เราก็ไม่เนี่ย
เขาบอกแบบว่าฟ้ามันแบบว่าฟ้า
ระวังระวังลงล่างระวังด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวแฟต
ระวังมันจะรวบมันจะรวบเรามันรวบเราแล้วมันรวบเราแล้วแม่งไม่ใช่แค่ตำรวจที่รวบผมได้
คลิกสิแล้วเดอะแฟตก็รู้ผมได้
บอกเอาป้อมบักโก้บอกเอาป้อมบักโก้บอก
เยอะ เอ้ยมาดิกูเห็นมึงวูคองอ้าวแม่งหนีไปแล้ว
ในเห็นอันนี้เห็นจริงไหมเนี่ย
บักโก้ตีป้อมล่างบัก
ไม่ ก็มันวิ่งเร็วกว่า skill หนึ่งไง
ใช่เหรอ
เออไม่
อันนี้อยู่เอ้ยสัตว์ เฮ้ยเกือบตายนี่
ลุยลุยลุย
Never stray from the path to enlightenment.
เอาป้อมล่างเลยเอา ป้อมล่างเลย
กูเกือบตายอ่ะ
เอา
เดี๋ยวพวกไอ้พวกปัญหาเยอะพวกนี้เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
มาหลอดมันน่าจะเข้าในอีกไม่ช้าก็ระวังระวังกันด้วยนะจ๊ะเด็ก
ไม่ไหวแล้ว
สีไพ่มาว่ะมาจะเอากูอ่ะ
บัฟแดงโซนเอา
เอ้ยเหลือเอ้ยเหลือป้อมบนป้อมบนกับป้อมกลางเราจะปล่อยคีปหมัดเลยแหละ
สี
เออมีก่อเกิดโว้ย
ไหวปะน่ะไหวปะน่ะไหวปะน่ะ
อันติมาไม่เคยโดนใครอันติมาไม่เคยโดนใคร
มาแล้วไพ่มาแล้ว
ได้ลาวิวเดี๋ยวกูตายว่ะ
ต่อถอยมาต่อถอยมา
เฮ็ดเคต่อไม่อย่างโหูดอะ
ก
เต๋าถอยเลยเต๋าไม่ไหว ถึงมีไข่ก็ไม่ไหว
ถอยไม่ จะตาย
บินบินหนีบินหนี
บินบินบินโดโตโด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  โอเครอดกลับมาได้สองคนนะก็ถือว่าโอเค
เซตไอเทมเก่าก็แรงนะ แค่เปลี่ยนจาก
เซลฟี่ไม่เลิก
ดาบคีก็กลายเป็นมุรมะสะ
ไม่เลิก
เซตเก่าอะที่กูเคยเล่นอะ
อืม
มานี่
เออ
เกือบหลอยป้อมบนได้แล้ว เต่าเอา dark ไปเต่าไปเอา dark ไป
ว่า
อะไร
พวกแม่งกูรู้สึกแปลกๆว่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปเช็คแมปก่อนโอเคป่ามันอยู่บน
วูคอง เอา dark ไป
โหโหจะเข้ามาอย่างงั้นเหรอ เป็นแค่แท้งตัวกระเปียกกล้ามาสู้ Dark Slayer อย่างงั้นเหรอ
แต่เดี๋ยวแฟดไปหามันนะ
ถ้ากูไม่เข้าไปแล้วก็ กูก็ฆ่ามึงไม่ได้นะสิ
เต่าหาย
An enemy has been defeated.
โอ้ยเหี้ย
เต่ากูโดดอย่างโดนเลยโดดอย่าง
เออโก้แตก
แม่ไม่ให้กิน
เอ้ยล่าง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 เต่าไปล่างเต่าไปล่าง
An enemy has been defeated.
เหลือกี่ตัววะน่ะ
มันจะเอาด่ากันแต่สามตัว damage มันก็มีอยู่นั่นไงมันเอาได้แล้วนะ
ไม่มีก่อเกิดแต่
Well met, friend.
ไหวไหมน่ะสองตัวพวกมึงอ่ะ
ทั้งลาวิวทั้งลิงมีก่อเกิดทั้งคู่
ยืนไหวเปล่า
โอ้ เดี๋ยวกูรอโดดไอ้สัส
Enemy ultimate.
ไม่ไหวว่ะ
โอ้วิ่งเอ้ยแค่
สวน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 
อุ้ยเฮีย
สวนเต่าสวนได้
แต่มัน burst แรงกว่าโอเค
ตายทั้งคู่ตายทั้งคู่
ตายพร้อมกัน โอเคบนสนามรบยืนกันอยู่สามคน
ลาวิวรอด ลาวิวลาวิวลาวิว
เห็นแล้วกำลังไป
ทัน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  ไม่ต้องห่วง
ต่องัดได้ ปะ
I can't fight on an empty stomach.
รีบจบรีบจบลาวิวกลางลาวิวกลาง
เดี๋ยวกูเคลียร์กับไอ้เหี้ยนี่ก่อนมั่ง
โคตรไม่ไหวว่ะเฮ้ยแม่งแรงกว่า
บักโก้
บักโก้ อืมโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์นี่
มันจะจบมันจะแพ้เว้ย
สะเดะ
แพ้เลยเพื่อน
มาสิคีปเข้ามา
ยื้อได้กูหน่อยได้ยื้อได้กูหน่อย เอาง่ายๆ
มาเดี๋ยวกูรีบดันคีปให้แล้วกัน
จะเป็นไงวะถ้าต่อรวบไปสี่ตัว
น่าสนใจ
มังกรมังกร มังกรต้องสงสัยมังกร
เปิดแมปแบบ
นั่นไง
เฮ้ยโดนแท้งแต่ไม่โดนแครี่
ไม่ไหวต่อไม่มีใครคุ้มเลย
ยังไงยังไง
ตายฟรีต่อไม่คุ้มต่อ
เออ เฮ้ย เอาโก้ตาย
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย เท้าไหวปะ
กูหนีได้
An ally has been defeated.
อยู่ ไอ้เต่าอีก50 วิเกิด
โอ้ยโอ้ย แพ้ไป
โอ
แพ้ไป
้
ดูแฟดดูแฟดดูแฟด
เอ้ยทำไมลำต้นมันเนียนลำต้นมีสองลำเพื่อกันแฟน มันได้บัฟมังกรใหญ่
แพ้แพ้
อืม สรรหาคำว่าชนะไม่ได้ โอ้ไอ้นี่ก็เยอะไปเยอะไปออกก่อนหลบหลบ
แพ้แต่ไอ้โก้
ไอ้โก้เอ้ย เอ้ยเจอ
ทำหายไป
หาย หาย หมดทางยื้อแล้วอันติกูใช้ว่าวไปมั้ย
ล่าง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  เป็นตีป้อมฟรีนะเป็นตีป้อมฟรีนะ เต๋าเต๋าเต๋า
ขอเรื่อยๆ
ไม่ทันเลยไม่ทันเลยเละไอ้เหี้ยเละไอ้เหี้ยแพ้สองตาด้วยแพ้สองตาด้วย
ไอ้เหี้ย Report ไอโก้ได้ไหมเนี่ย
รีดิรีดิ กูบอกให้นะเสียงสะท้อน กูอัดคลิปแล้วเสียงสะท้อน สัตว์ ออกสายเข้าใหม่ซะ
ก็ต้องเข้า RV ใหม่เป็นอะไรของมันวะ
โอ้แพ้ เหลือ2 ดาวแล้วเนี่ย
Discord หลุดแล้วมันเข้า
เหนื่อย โก้ใช่ไหมอ่ะ report ไปแบบ
โก้ไอ้บักโก้อะ
ก่อกวนแล้วกัน
เจตนา FK เจตนาแจก
ใครเจนาแจก
ไอโก้ไอโก้
กูให้เจตนาแจกมึง
กูตกูAFK อาจารย์ไอเจ แล้วก็
แล้วเกมใหม่
ก่อกวน บ๊ายบาย